เผยเบื้องลึกที่แท้จริง หลังโก้วศินถูกช่อง 7 ปลดฟ้าผ่า เรียกได้ว่าหลังทางต้นสังกัดของช่อง 7 HD ได้ออกมาประกาศยกเลิกสัญญาของนักแสดงหนุ่มโก้วศิน อัศวนฤนาถผ่านสื่อโซเชียล พร้อมข้อความว่าวันที่ 14 ตุลาคม 2565 การยกเลิกสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ของคุณวศิน อัศวนฤนาถสถานีขอแจ้งว่าได้ใช้สิทธิ์ยกเลิกสัญญาการเป็นนักแสดงในสังกัดของคุณวศิน อัศวนฤนาถโดยให้มีผลตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป จากกรณีดังกล่าวทำให้ชาวเน็ตต่างคาดเดาถึงต้นสายปลายเหตุต่างๆนานาว่ามาจากการที่หนุ่มโก้วศินไปปรากฏตัวในรายการดังอย่างร้องข้ามกำแพงที่เพิ่งออนแอร์ในคืนวันที่ 13 ตุลาคมหรือไม่ และเมื่อสืบลงไปในเบื้องลึกถึงสาเหตุการถูกปลดฟ้าผ่าในครั้งนี้ ทราบมาว่าเกิดจากการที่หนุ่มโก้ทำผิดสัญญาจริงตามที่หลายคนคาดเดา เพราะมิได้มีการบอกกล่าวหรือแจ้งต้นสังกัดถึงการไปรับงานข้ามช่องแต่อย่างใดทั้งที่ยังอยู่ในสัญญานักแสดงช่อง 7 ซึ่งงานนี้โซเชียลต่างย้ายฝั่งเนื่องจากไม่เห็นด้วยอย่างยิ่งในการที่ไม่บอกกล่าวผู้ใหญ่ ฉะนั้นการปลดนักแสดงในครั้งนี้จึงเปรียบเสมือนบทเรียนของเคสตัวอย่างที่ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง